สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศค่ะ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ และในวันนี้แม่หมอก็จะมา ตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภหมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ไม่ว่าท่านนี้ จะเกิดอยู่ในพศอะไรคศอะไรก็ตาม ราศีพฤษภก็หมายถึง เกิดวันที่ 16 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่อยู่2ชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่ทาโรตนี้ แล้วก็อิงจากไพ่เลนามองนี้นะคะ เพราะว่าในไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดเลยนะคะ อิงเฉพาะไพ่อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าในไพ่นี้ตอบคำถามตอบปัญหาได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน ท่านที่เกิดในราศีพฤษภช่วง เดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมแล้ว พื้นฐานดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนนี้ ถือได้ว่าท่านนี้ โอเคในพื้นฐานดวงเพราะว่าท่านจะได้มีโอกาสดีจังหวะดี โอกาสดีๆ จะมีจังหวะดีๆ จะได้ช่องทางใหม่ที่ดีเกิดขึ้นกับตัวท่าน และในช่วงเดือนนี้ หากท่านคิดการใด อยากจะทำอะไรในธุรกิจหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คิดอยากให้คนช่วย คิดอยากทำนั่นทำนี่ ท่านก็สามารถกระทำได้และสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าจังหวะช่วงเดือนนี้จะมีผู้คน มาช่วยเหลือท่าน หากแม้นท่านต้องการให้ อยากให้เขาช่วยเหลือ มันจะคล่องตัว และก็จะได้โอกาสพิเศษดีๆเข้ามาด้วยนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่อง เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะคะ ท่านที่เกิดในราศี พฤษภช่วงเดือนนี้ ด้านธุรกิจการงานของท่านดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงาน ธุรกิจส่วนตัว หรือทำงานให้กับบริษัทองค์กรห้างร้านอันใด แม้กระทั่งทำงาน รับราชการนะคะ ช่วงเดือนนี้ถือว่าดวงการงานของท่านไปได้ดีมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะพัฒนาด้านการงานไปให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้หากแม้นว่าใคร ที่ทำธุรกิจส่วนตัว อยากจะขยับขยายสาขา ท่านก็สามารถกระทำได้ และทำแล้วก็จะประสบความสำเร็จดีนะคะ ว่าช่วงนี้เดือนนี้ก็จะมีผู้คนมากหน้า มากมายหลั่งไหลมารับใช้บริการในงานของท่านดีมากๆเลย หรือท่านที่ทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใด หรือทำงานรับราชการ หากแม้นช่วงนี้ท่านต้องการที่อยากจะ ได้ขั้นได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น อยากได้เงินเดือนที่สูงขึ้น ดังนั้นภายในช่วงเดือนนี้ท่านสามารถกระทำได้นะคะ ท่านสามารถที่จะไต่เต้าได้สำเร็จดี เพราะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นศักยภาพในผลงานของท่าน แล้วก็พร้อมที่จะยื่นมือมาช่วยเหลือท่าน หรือหากแม้นว่าใคร ยังไม่มีงานมีการทำแต่มีความคิดมีไอเดียอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างในช่วงเดือนนี้ ดังนั้นเมื่อท่านคิดอยากจะทำ ท่านก็สามารถที่จะกระทำได้และสามารถที่จะลงมือทำได้ทันทีเลย เพราะว่าช่วงเดือนนี้ท่านคิดแบบไหนในการงานมันจะส่งผลดีให้กับตัวท่านเลยนะคะ อยากจะได้คนมาช่วยเหลือการงานก็จะได้คนดีมีฝีมือมาช่วยเหลืองาน อยากจะได้ทำเลที่ดี ท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้ไปพบเจอทำเลที่ดี ทำให้ท่านนี้ได้ดั่งใจดั่งปรารถนาได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ด้านการงานหากท่านคิดการใดอยากจะทำแนวไหนอยากจะทำสไตล์ไหนสเต็ปไหนก็ลงมือทำเลยประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะ นักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกันช่วงเดือนนี้ ก็ถือว่าดวงดีท่านก็สอบผ่านนะคะ หรือท่านที่เรียนจบแล้ว อยากจะไปหางานทำก็ท่านก็ไปทำงานเขาก็รับท่านเข้าทำงาน หรือท่านมีเกณฑ์ที่จะไปสมัครสอบแข่งขันรับราชการ ไปสอบถ้าสอบช่วงนี้ ท่านก็สอบผ่านข้อเขียนนะคะ หรือหากก่อนหน้านั้นหากแม้นใครเคย สอบผ่านข้อเขียนแล้ว มีเกณฑ์ว่าสัมภาษณ์ในช่วงเดือนพฤษภา คำตอบก็คือท่านสัมภาษณ์ผ่านนะคะ เอาเป็นว่าดวงการงานการเรียนดีมากเลยแหละท่านที่เกิดราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ต่อไปมาดูเรื่องแห่งการเงินนะคะ สำหรับการเงินแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกนะคะ ท่านต้องการที่จะ เพิ่มพูนการเงิน ให้มันได้สูง ขึ้นกว่าเดิมให้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นกว่าเดิม ท่านก็สามารถกระทำได้เพราะว่าท่านมันจะมีตัวช่วยที่ดีเข้ามาหนุนนำให้ท่านนี้ มีความสามารถในการสร้างเงินให้มันได้ดี และก็ประสบความสำเร็จนะคะ เอาเป็นว่างานดี เงินดีนะคะต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับความรักแล้วท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ความรักก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนกัน ทีนี้แม่หมอจะแยกความรักเป็นสองแบบ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาพูดถึงความรักสำหรับคนโสดก่อน คนโสดก่อนหน้านี้ยังเป็นโสดยังอยู่บนคานทองอยู่ ลงมาจากคานทองได้แล้วนะคะ ในเดือนนี้กามเทพเตรียมศรที่จะมาแผงปักอกตัวท่าน ขอให้ท่านลงมาจากคานทองแล้วมาแต่งตัวสวยสดงดงามเพื่อสร้างเสน่หาสร้างเมตตามหานิยม เพราะว่าช่วงเดือนนี้จะมีคนมาขายขนมจีบให้ท่านมากมายเลย จะมีความรักเข้ามามากมายเลย ท่านหญิงในช่วงเดือนนี้ก็จะดูดีสวยสดงดงาม มีเมตตามหานิยมมีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยแหละ ท่านชายก็หล่อเหลาดูดี เนื้อหอมมากแหละท่านชายในช่วงเดือนนี้ ท่านชายไม่ว่าท่านจะไปจีบสาวไหนก็แล้วแต่สาวใหญ่สาวเล็กสาวแบบไหนท่านก็จีบติดหมดมีแต่คนต้องการอยากจะเข้ามาหาท่านอยากจะให้ท่านนี้เป็นแฟนอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้น คนที่โสดหากแม้ว่าท่านตัดสินใจ อยากจะสละโสดในช่วงเดือนนี้ ท่านก็สามารถจะสละโสดได้นะคะ เพราะว่าช่วงเดือนนี้ ความรักที่เข้ามาสู่ตัวท่านนั้นเป็นความรักที่แท้จริง เป็นความรักที่รักจริงหวังแต่งนะ ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆ ขอเพียงให้ท่านตัดสินใจว่าจะโอเคไหม ถ้าท่านตัดสินใจโอเคทุกสิ่งทุกอย่างก็จบ ก็ไม่เป็นโสดอีกแล้วโอ้ก็จะใช่ ก็จะไม่เป็นโสดอีกแล้ว <laughs> ก็จะมีคู่กันคราวนี้แหละนะคะ ทีนี้มาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่ หรือว่าเป็นสถาบันครอบครัว ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ก็ถือว่าดีอบอุ่นดี เป็นความรักที่ยั่งยืนมั่นคง เป็นสถาบันครอบครัวที่มั่นคงแล้ว ถือได้ว่าช่วงนี้สามีภรรยาถือว่าเป็นคู่ครองเป็น คู่สร้างคู่สมกันก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ หากสามีภรรยา ตกลงพร้อมกันที่จะทำธุรกิจร่วมกัน ดวงมันหนุนกันในด้านการเงินในด้านเศรษฐกิจดีมากๆนะคะ ทำมาค้าขึ้นทำคล่องตัว จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำมาค้าขึ้นเพราะฉะนั้น ด้านความรักความผูกสัมพันธ์มันก็จะดีตรงที่ว่า สร้างเงินสร้างทองสร้างหลักปักฐานให้มั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวย แต่ว่าด้านความสวีทหวานถึงแม้ว่ามันจะไม่สวีทหวาน แต่มันก็เป็นสุขแบบราบรื่นไปเรื่อยๆแต่ที่ได้เป็นปลื้มก็คือมันดวงมันหนุนกันในด้าน การเงินการทองนะคะ ดังนั้นหากเป็นไปได้ถ้าทำธุรกิจร่วมกันนี่จะดีมากเลยนะคะ ทำอะไรก็ตามให้ทำร่วมด้วยช่วยกันทำในองค์กรเดียวกันนะ จะประสบความสำเร็จดีกว่าทำเพียงคนเดียวนะคะ ช่วงจังหวะนี้มันเป็นช่วงโอกาสดีนาทีทองนะคะ ถือได้ว่าดวงดีมากเลยแหละด้านคู่ครอง ต่อไปเรามาดูเรื่องเคราะห์ ท่านก็โชคดีอีก ท่านไม่มีข้อพยานอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยแหละในช่วงเดือนนี้นะคะ ถือว่าดวงของท่านนี้ อยู่ดีกินดีนะคะ งานก็ดี เงินก็ดี ความรักก็ดี เคราะห์ก็ไม่มีนะคะ ทีนี้มาดูว่า อะไรก็ดี ปัญหามีไหม มาดูแล้วปัญหามันก็ ไม่มี แต่ว่า ถ้าบางคนคิดอยากจะ ยังไงอะคือฐานะการเงินอะมันดีอยู่แล้ว แต่บางคนอยากจะมีความคิดว่าอยากจะได้เงินมากๆ อยากจะร่ำรวย อยากจะมีเงินมากมาย ขึ้นมาทันทีทันใดอะไรอย่างนี้ คำตอบมันจะยังไม่สำเร็จไม่สมหวังนะคะ มันจะมีฐานะการเงินแค่ มั่นคงและก็ดีในระดับหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับว่า ได้มั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวย ดังนั้นหากแม้ว่าใครอยากจะมั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว ท่านจะเกิดเป็นความทุกข์มากกว่า จะเกิดเป็นความทุกข์เพราะว่า ไม่ว่าท่านจะดิ้นรนขวนขวายอยากจะให้มันรวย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 หรืออยากจะได้กำไรมากๆๆๆอะไรเงี้ย มันก็ยังไม่ได้ดังที่ท่านคิดนะคะ มันยังไม่ได้ดังใจดังหวัง แต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเท่านั้น นอกจากจะว่าคน ทำไปแล้วมันสดชื่นดี มันได้เงินมา มันไม่ขาดทุน มันได้กำไรนี่ มีความสุขในจุดนี้ มันก็ไม่มีปัญหา นอกจากคนที่ไม่พอใจในตัวเอง ในสิ่งที่ตนมี มันก็จะเป็นทุกข์เท่านั้นเองนะคะ ปัญหา และการโดยสรุปสิ่งหนึ่งที่ดีในช่วงนี้ก็คือ ท่านที่เกิดราศีพฤษภท่านจะได้โอกาสดีในทีทองหรือในเรื่องใดเรื่องหนึ่งท่านอาจจะได้ไปพบใน จะมีโชคมีลาภ ในจุดที่มีการท่องเที่ยวหรือ ถิ่นที่ท่านไม่เคยไปและจะไปพบเจอแล้วนำมาพัฒนาในการสร้างอาชีพนั่นแหละสิ่งนั้นจะดีมากเลยหรือท่านได้ไปพบเจอเพราะเห็นอะไรก็ทำธุรกิจอันนั้นอันนี้แล้วท่านก็มีแนวมีไอเดียที่จะนำเอามาคิดมาทำนั่นแหละก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในทีทองที่ท่านสามารถจับเอามาเป็นสร้างเงินสร้างทองได้ดีนะมันจะเป็นทำนองนี้นะคะ ก็กล่าวโดยสรุปแล้ว ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ถือว่าท่าน ดวงชะตาดีฟ้าเปิดทางให้กับท่านได้ดีมากๆเลยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวม ไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่การดูภาพรวมมันก็แม่นยำถึง 80% ได้นะคะ หากแม้นว่าใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตาของตัวเราเองแล้ว อันนี้จะแม่นฉมังยิ่งนักเพราะว่า ถ้าเรามาตรวจด้วยดวงชะตาของเราแล้วมาดูกับแม่หมอ เราจะได้เป็นดวงส่วนตัวเราและจะแม่นยำมากนะคะ มาดูกับแม่หมอที่บ้าน เพราะท่านก็สามารถที่จะ หยิบเลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านได้ซิกเซนด้วยตัวของท่านเอง แล้วจะเป็นดวงส่วนตัวของท่านที่แม่นยำมากที่สุดแต่ถ้าหากท่านไม่สะดวกมากับดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะ อยู่ห่างไกลกันอยู่คนละภาคคนละจังหวัดคนละประเทศก็ไม่เป็นไร เรามาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะขอให้ มาแอดไลน์กับแม่หมอมาเป็นเพื่อนกันในไลน์เสร็จแล้วเราก็ มาดูกันโดยแม่หมอจะเปิดกล้องวิดีโอท่านก็สามารถที่จะมองเห็นไพ่ท่านสามารถที่จะจูนกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลือกไพ่ใบที่เป็นจริงที่เป็นไปได้ตามพื้นฐานดวงของท่านแล้วคำตอบก็จะออกมาแม่นยำฉมังยิ่งนัก และในการดูดวงกับแม่หมอนี้ แม่หมอคิดค่าครูเพียง200 บาทเท่านั้นนะคะ200 บาทนี้จบในทุกเรื่องตอบ ท่านจะตอบคำถามนี้ได้ทุกคำถามนะจบทุกเรื่องนะคะ ท่านมีปัญหาอะไรไพ่นี้สามารถที่จะบอกท่านได้แก้ปัญหาให้กับท่านได้นะคะ ดังนั้นขอเชิญท่านเข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วก็มีปัญหาอะไรก็โทรมาหาแม่หมอก็ได้นะคะ หรือหากใครบอกว่า อยากจะดูแต่ไม่อยากจะเสียค่าครู อยากดูฟรีดูได้ไหม ถ้าท่านอยากจะดูฟรีก็ดูได้ค่ะ ขอเพียงให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วช่วย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ เมื่อท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอดีแล้วขอให้ท่านนี้ เขียนมาถามแม่หมอได้โดยบอกว่าท่านเกิดวัน ที่อะไรเดือนอะไรปีพศอะไร แล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามนะคะ ต้องตั้งคำถามนะคะ แล้วแม่หมอก็จะตรวจให้ฟรีนะคะ และอย่าลืม ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะไหนกด Subscribe กดแชร์แม่หมอ เดือนนี้ยิ่งท่านเกิดราศี พฤษภนี้จะโชคดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไม่มีอุปสรรคอันใดมากีดกั้นแห่งความสำเร็จนะคะ โอเคแม่หมอก็จะจบไว้แต่เพียงแค่นี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือน มิถุนายนนะคะ เดือนนั้นพบกันอีกครั้ง ดังนั้นแม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านนี้จงโชคดีมีอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ โอเค บ๊ายบาย Thank you so much.